อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่มือนี่ตำถาด ถาดอีหลี มาเลยจ้ะ ต้มหน่อไม้ขัวกุ้ง สมผัก ผักก็มี ชะอมนะจ๊ะชะอมอย่างเดียวจ้ะชะอมสะโอ้ติดอ่างซะบอก หุบปากมาไป <laughs> มาจ้ะมา แซ่บ อาหารจานโปรดเมนูโปรดเด้อ ว่าสิเว้าหนึ่งสู่ฟัง มันมีเสื้อยืดตัวหนึ่ง มันเก่าแล้วล่ะ30 กว่าปี ข้อยมักใส่เสื้อตัวนั้น ใส่เข้าเซเว่นมื้อหนึ่งคนก็แนมแนม แคบข้างมันขาด ด้วยความที่เสื้อยืดมันหลายปีแล้วนะ ทรงมันก็บ่สวยคือเก่า ทั้งข้างก็ขาดซ่อมก็บ่ได้ แต่ว่าหั้นใส่ยามใดคนก็ท้วงยามนั้น คนท้วงข้อยนะ เจ้าคือบ่ถิ่มซะยาย มันใส่คักใส่แหน่ใส่ได้ใส่ดีแท้ ขาดก็ขาดไป มันเป็นความภูมิใจพี่น้อง เสื้อตัวนั้นมันมีความหมายกับข้อย เพราะว่ามันเป็นเสื้อ ที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงครั้งแรกของชีวิตพี่น้อง เป็นเสื้อตัวแรกที่หามาด้วยหยาดเหงื่อของเจ้าของเอง แล้วไปซื้อพี่น้อง มันเป็นความทรงจำแหม เสียข้อยถิ่มข้อยก็บ่กล้าถิ่มเนาะ ใส่แล้วมันก็ภูมิใจแหม ดีใจแหม สมัยก่อนหาเงินได้ มาซื้อเสื้อใส่แต่ละตัวเนี่ย ดีใจแท้เดะพี่น้องบ่ได้ขอเงินพ่อเงินแม่ซื้ออะ มันเป็นความภูมิใจพี่น้องถึงว่าข้อยสิบ่ใส่แล้ว แม่นมันขาดแล้วบ่ใส่แล้วข้อยก็บ่ถิ้มพี่น้องข้อยก็สิเก็บห้อยไว้ท่าเบิ่ง ข้อยจำว่าข้อยเคยใส่ถ่ายคลิปอยู่นี่ โดนแล้ว อุ๊ยตาย เป็นเสื้อยืดตัวสีชมพูแหม ข้อยจำได้ว่าข้อยกิน ใส่กินอิหยังน้ออยู่ใต้ร่มบักม่วง เสื้อตัวนั้นน่ะ เสื้อยืดตัวสีชมพูน่ะ ไปกินอยู่ใต้ร่มบักม่วงกินหยังน้อตำซั่วหรือตำบักหุ่งหรือตำหยังนี่ล่ะสักอย่างหนึ่ง นั่นล่ะ เคยใส่ถ่ายคลิปนำ ไปหาซื้อตัวใหม่มาใส่โลด เก่าบ่แรงหาแล้วถิ้ม บ่ถิ้ม แม่นบ่ใส่ก็บ่ถิ้ม อีกอย่างหนึ่งมันช่วยเตือนความจำเรา มันลำบากกว่าสิหาเงินมาซื้อเสื้อตัวหนึ่งได้สมัยก่อน อีหลี กล้องเลย มันเป็นสไลด์ ข้าแต่กินบ่ได้เบิ่ง แม่นมันหยอกกัน ดื้อ เฮ้ย ไปครีมทาผิว ครีมทาผิวสิเบิดนี่ เวลาไปรับจ้างนี่ก็ต้องคิดเด้ สมัยก่อนนี่ รับจ้างแล้วแล้วก็เก็บมาใส่กระเป๋าไว้ เงินที่รับจ้างมาได้นี่ต้องใช้ซื้ออิหยังแหน่ แต่กี้ ครีมทาผิวก็สปริงซองครีมทาผิวน่ะพี่น้องครีมทาผิวสปริงซองแต่กี้ ผู้ใดเคยใช้ อิหยังครีมทาหน้าตอนนั้น ครีมอีมูน อันนี้บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อเว้าสู่ฟัง ใส่ครีมอีมูน เหงือบแห้งหลายกล่องผมข่อยละลาก่อน ตัวอุ้ม เสียงเครื่องตัดหญ้าเขาต่อตัดหญ้า ไปแล้วจ้ะ เสียงเครื่องตัดหญ้ามันเข้า จับ กินน้ำใดแซ่บน้ำนั้นสิไปต่อยอยู่เด้อ แล้วเสียงเครื่องตัดหญ้ามันเข้ามา